มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วครับพี่น้องมาแล้วให้ลูกสาวใส่ลูก
ชั่งดูดิ
ใส่
ชั่งดู
ใส่ลูกสาวไปสืบทุเรียนครับ
เต็มอันเนี้ย
กับลูกชาย โอ้ย สุดยอดอืม
ชั่งน้ำหนักดูสิ
เอาสร้างสร้างสร้างพร้อมบ่
ว่าจะ
ลูกนั้นปอกมา
อุ้ยเหนือก็ขาวแต่ลูก
อืม
ปอกมามันแข็งโพด
บ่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 ขาวบ่ขาว
ลูกแรกแห้งข้าวจนพูนก็ออกวะนี่
อื มเอาออกเอาออก อืมเออพอดีเดียวพอดีนุ่มนุ่ม
อุ้ย ทุเรียนโบแก่
แกอยู่แกอยู่แกเดียว
แก่อยู่ครับแต่ว่ามัน มันบ่นิ่มมันลูกนิ่มหลายมัน
อืมนี่เร็วนิ่มหลายมันบ่แซ่บดอก
เหมือนแม่ก็เตรียม
แม่น
อืมสุดยอดเลยครับพี่น้อง
นี่จะพูดใหญ่ๆได้ไหม
สำหรับปีนี้เที่ยแรกเลยครับ อื
อุ้ย
มโอ้โห้
อุ ยกูจะมาให้แม่จับท้ายอยู่
อื้อหือ
จับขึ้นมา
สุดยอดสุดยอดกินเต็มอิ่มเลยมื้อนี้
จับลง
ปาด
ไอ้ไอ้ อ้า
ถึกใจแยกฝนแล้วครับพี่น้องมื้อนี้อื้อหือ
เดี๋ยวถ่ายรูปกัน หาจุกกินเลย
อืมสุดยอดสุดยอดครับ
อันนี้ที่จริงก็ประมาณโลโลห้าเนาะ
นะ
เพราะว่ากล่องหกกล่องโฟม
โลหะโลครึ่ง
อื
แล้วถ่ายรูปถ่ายรูป
ม
หาที่โทรศัพท์
สุดยอดเลยครับพี่น้องอื
แต่มันยังเนื้อมันยัง
ม
โทรศัพท์เขาอยู่ไหนอะ
ขาวอยู่ เนื้อมันยังขาวอยู่
เอาละจำนี่ละพอดีแล้ว
ส่งมาส่ง
มันได้กินใช่ไหม
มาเด้อกินบักทุเรียน
เอาจับ จับไปที่จะถ่ายรูป
เออพี่น้อง เจอพีกันในเลยอื้อหือ
เอามาสิ อะไรเนี่ย
ไป กินกันเลยบัดนี้ครับอื้อหือ เอ้า ไอ้ฝนเปิดงาน ไอ้ฝนเปิดงานครับพี่น้อง
ป๊าด
ลูกลูกนั่งเฝ้าซะก่อน ลูกแอดพร้อม
ดูนั่งขอกันอ่ะอ่ะแม่เปิดงานอ่ะตัวนี้ก็ได้จ้ะ
โอ้ย
ไปนะ
เอาตัวนี้ก็ได้
โอ้ย
เอาตัวนี้กันเอาเป็นแม่เนาะกินส
เอาตัวนี้นะ นั่นนะอ
เขาจะกินตัวไหนืดี
นีก่อนก็ได้เนาะ
ม
กินสนีก่อนนี่
เขาอยาก เขาอยากกินเนี่ย
อืม
อืม
มันแข็งอ่ะ
โอ้ย
อืม
เห็นบ่น่ะ
โอ้เป็นไงเลย
เออซ้ำนี่ละพอดีแซ่บ
ก็นี่ไงมันเป็นท่อนอยู่เธอเนี่ยเอาไปเป็นท่อนก็ได้
อื
อืมกรอบนอกนุ่มในอ่ะอ
ม แซ่บ
แหน่กำลังพอดี
ืม
อืมให้ดูบังช่วยดูบังช่วย
โอ้ ย
อืม
ทำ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 
อื
แซ่บครับแซ่บ
แข็งอ่ะ
ม
กรอบนอกนุ่มในครับ
อืม นี่แหละพอดีพอดี
มันพอดีแล้วเนี่ย
มันแข็งอ่ะ
อืม
อืม
อืม เบิดเป็นตรง
อืม
นั่นแล้วนั่นมันข้าง
นี้
อืม
ในมันอืม
ทุเรียนมันแก่คัก
อืม
หืมลูกนี้แข็ง
ลูกใหญ่
แม่นโมแข็งโมมึงมึงกินลูกนี้กันห้อง
อ่ะบอกอ้วนมากินบ่
อืมจังไห้ จังนั้น
ใช่หลักที่หลัง
ไปแอบซิมมึงกัน
แซ่บปะ
อืมยำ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 เลยพี่น้อง
อืม
อืม อืม
เออเนอะ
ตะวันกินทุเรียน
เอาเนอะ
ตะวัน
อืม
ตะวัน
อืม
บอกว่า
แซ่บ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 พี่น้อง
ออกมา
เนาะในมันบ่ทัน
เร็วแบตจะหมด
อืม
ดำคักเนาะ
ทำไมอ่ะ มีอยู่ออกมาเอา
เพราะว่า ถ้าได้มันดำมันจะแก่กว่านี้นะ
ไอ้ลูกไอ้
ลูกยังให้อ่อนเลยเนาะ
นิ่มก็เนี่ยมันต้องลูกหน่อย
อืม
ลูกกันลูกื
อ มขอลูกนี้ด้วยกัน
อืม
อืม
ของเขาแข็ง
ที่มันแข็งฟองเปลือกแข็งนิดเลย
เดี๋ยวสุดยอดครับ
ของเขาแข็งที่สุดแล้วไม่มีเชิญนิ่มเลย
อืม
กัด
อืมอืมยากผม อืม
อ้วนแล้วล่ะพี่น้องกินด้วยมั้ย
สุดยอด
อืมครับ
อืม
ไม่มีว่ะ
ฮะ
ก็อยากได้กรอบนอกนุ่มในอ่ะ
ไอ้นิ่มนึงกับเละนะ
ก็เลยเหลือกให้เนี่ย
อืมติดหนวดเลยครับพี่น้อง
ถือแล้วกรอบนอกนุ่มในกรอบถูกต้องแล้ว
อืม
มีแบบนี้ล่ะ
พวกมันหายาก
ขอโทษขออภัยคน
นิ่มมันขึ้นมาผู้เฒ่า
คนที่บ่บ่กินหมักทุเรียนนะครับ
เออมันก็เลยไม่เอาพอดีพอดี
ขอโทษขออภัยคนที่มักกินทุเรียนนำที่กินอ่าง
คือบ่พอเลยมันแม่ของของได้
กินแล้วกินก็หมด
สุดยอดสุดยอด
พอแล้วมัน
อืม
เอาดิ
เอาอีกที่เอาด้วย
ครับ
อืมขอโทษขออภัยครับเลอะไปแน่จังเลย
อืมดูใหญ่เนี่ย
เอาแจ้งความ
อืม
นี่เข้มแข็งก็แข็งไอ้นี่ ต้องเข้าปากเปลือกไงทำในแบบเพาะแยกยังไง
อืม
ไม่ได้แข็ง แล้วก็
ก็ชอบกินนิ่มเนี่ยไม่รู้
อืม
นิ่มเกินไปไม่เหมือนกัน
อืมอืม
จริงเนี่ย
อื
เอาลูกใต้
ม
เอาลูกใต้ ใต้ละ เอาแล้ว
ตัวนี้มันเป็นกระดานไหม
อะไร
เจอกระดานไหม
เอาขึ้นมา
อืมพูดกันไง
อืม
เอามา
กระดานใจฟ้าเอ้ยเขา
เขาเอาไว้กินอีกทีได้ไหมอ่ะ
ได้ไง
เนียนหัว
เออ
ไม่กันที่ไหนฟ้า
ไม่เข้าเป็นยังไงจะไหน
ไม่พอมึง
ขออีกพูดหนึ่งกันแล้วกัน
เออ
ของเรา
อืม
กระดาน ว่าเป็นบ่
อืม
ดูดิ การโตเลยนะเธอ
อืมสุดยอดเลยครับพี่น้อง
ให้ให้กินอีกนิดนึงได้ไหมอยากห่อ
เอาเอา
อื
มันนี่ทำไมแม่ก็มันไม่น่ากินอ่ะแม่
ม
เอาแบบนี้ออกไม่ไปกัด
ทำไม่น่า เออเนี่ยว่าพอดีมีนี่ได้ไหมเครื่องกลางดัง
แต่ก็ อืม บ่ค่อยบ่ค่อยแก่มาเลยครับพี่น้อง
อืม
อืม อืม อืม
อืมอืม
ก็ถือว่าโอเคครับ
ว่าเดินเดินกัดไหม ไม่แล้วคนนี้ มึงได้มึง มันต้องได้ออกน้ำตาลเลย มันจะปั้นคนนี้หวานเลยเลย
อืม
อืม
เนาะ
อืม
อันนี้
อืม
อ่ะไปจังหวะ
ห่อถ้ากันห่อจังคนนี้
เอาเอาพ่อนั่นนะพ่อแล้วบอก
อื ม เอาละพออิ่มแล้วบัด
ห่อด้วยกันเลย ไม่พอ
ในการในการทำเนี่ย อืม เดี๋ยวหดมืออื
จะใส่พ่อผู้ขาย
ม <laughs>
ไม่กินได้หรอก
ยุ่มยำยุ่มยำเลยครับพี่น้อง สุดยอด
ไม่เอาลูกหลาย ได้ผลลูกหลายสี่คนพอสามคนพอ
แล้วมา
ไปครับ คลิปหน้าพบกันไหมครับผม คลิปนี้ลาสำเร็จครับผม
สวัสดีจ้า
กดไลค์กดแชร์กดติดตามมือเก่าครับพี่น้อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
อ่ะแค่นี้นะ